สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ใต้ชนบทมาแล้ว แทนแทนแทน อะไรอะไรเนี่ย ตำขนมจีนใส่กระชาย กินในดงดอกไม้ <laughs> มา โอ้ย ตากแดด มากินข้าวตากแดด อากาศกำลังพอดี พอดีเลยเพื่อนๆ ลมมาอย่างงี้หนาวหน่อย โอ้ย ดูกว่าจะได้ <laughs> กว่าจะได้กิน <laughs> เส้นมันเริ่มอืดแล้ว มา มองเห็นหรือเปล่าเนาะนี่ มองไม่เห็นก็ ฟังเสียงเอา แน่ลม อยู่ตั้งนานไม่มีลม มาลมอะไรตอนนี้นี่ คนกำลัง <laughs> คนกำลังจะโรแมนติกแมนติกกินขนมจีน ตำ ไหนละไอ้จมจมจมโอ้ย เดี๋ยวเอ็นเตอร์ซินแจก ไปตรงไหนแล้วไม่รู้ กระดาษเช็ดปาก <laughs> ยายไปไว้ตรงไหนแล้ว ห้ามกินเลอะเด้อ เดี๋ยวไม่มีกระดาษเช็ดปาก <laughs> ห้ามกินเลอะปากเนาะ อืม อร่อย ไม่รู้ไว้ไหน ไม่ไปเอาแล้ว กินดีๆระวังระวังหน่อยนะ อย่าให้เลอะปาก ใช้มือมันจะเลอะ ต้องใช้ช้อนเนาะ ใช้ช้อนส้อม มันจะ แห้งแล้วเนี่ย กว่าจะได้ตั้งกล้อง กว่าจะได้กิน น้ำส้มตำแห้ง มา แซ่บ ทำอะไรก็ไม่ไม่อร่อยเท่าตำขนมจีนหรอกเนาะ มีคนมีคนบอกว่าเข้ามาดูเพราะเห็นไอ้เนี้ย ยายบอกแล้วเนาะ ว่ายายซื้อมาลองชิมดู แต่ยายไม่ชอบ ก็เลยเอามาประดับประดับไว้ให้มันสวย แต่ว่าเวลาเวลายายแกงยายอะไรยายจะเอาไปใส่นะ แต่ถ้ากินเปล่าๆอย่างนี้ยายไม่ชอบ กินผักเราเองอร่อยกว่า กินผักเราปลูกเองอร่อยกว่าเพื่อนๆ <laughs> มันหวาน ยายไม่ชอบมันหวาน อืม ยายเอามาวางไว้ตรงนี้นะมันเกือบ มันปลิวเหรอ กระดาษนะ ขอหาก่อน แม่ เสียงรถข้างบ้านเขามาฉีด เขาฉีดยา เขาหยิดฉีดยาข้าวสาลี ด้านโน้น ดีนะที่ลมพัดไปด้านโน้น ลมพัดมาด้านนี้สวยเลยยาย ช็อกอยู่ตรงนี้เลย <laughs> อืม แห้งหมดเลย กระหล่ำดาวอร่อย มันคล้ายๆขนมคล้ายๆกระถิน กว่าจะจัดกล้องได้กว่าจะได้กินขนมจีนยายอืดหมดเลย <laughs> แต่ก็แซ่บคือเก่า กินผักเราอร่อยกว่าเยอะ ยายเห็นเขากินนั่นแหละยายก็เลยลองซื้อมาชิมดู ไอ้ พริกนั่นน่ะ มันแล้วแต่คนชอบเนาะ มันก็กินยากได้อยู่ กับ กับขนมจีนเผ็ดๆกับยำเผ็ดๆอะเนาะ มันก็กินได้แต่ว่า เรามีผักของเราอยู่แล้ว กินผักของเราดีกว่าเนาะ อืม กินแบบนี้ได้อยู่ อันนี้มันเผ็ดอันนี้มันหวานเข้ากันอยู่ ได้ได้ ถ้ากับน้ำพริกไม่เข้า กับน้ำพริกไม่เข้านะ ใช้ได้ ใครตำมาเนี่ยเผ็ดแท้ใส่พริกเก้าเก้าเม็ดเอง เน็ตยายมาถึงนี่หรือเปล่าเนาะเนี่ย <coughs> เน็ตยายมาถึงนี่นั่งกิน ไลฟ์สดเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> อืม ข้างบ้านเผาไฟผิง บ้านยายตาไม่ได้เผา เพราะบ้านยายตาหน้าต่างเยอะ แดดส่องอย่างนี้มันร้อน อืม อุ้ยนานกี่นาทีแล้วเพื่อนๆยายมองไม่เห็นเลย กินอย่างเดียวละ ฮะ อืม หมูหมู <coughs> ไม่รู้ว่าจะได้ยินเปล่านะ ยายตั้งกล้องไกลไปหน่อย แล้วยายอยากได้วิว อยากได้วิวข้างหลัง อืม อืม เผ็ด อืม ไม่เอาดีกว่า <laughs> จะใช้มือจับ อืม อืม เอ๊ะ เสียงนกหาย ได้ยินเสียงนกไหม นกหายนะคนนี้ อืม เผ็ด วันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะตำ ตำขนมจีนหรอกเพื่อนๆ จะกินอาหารฝรั่งนะวันนี้ <laughs> พี่หมื่นจะโชว์ฝีมืออาหารฝรั่งให้กิน แม่ ไม่ทำให้กินเลย เขาบอกว่ารอตอนเย็น <laughs> กี่นาทีแล้วอะเพื่อนๆมองไม่เห็นเลย ดูสิ สิบเอ็ดนาที ของหวานก่อน มันเผ็ด อืม อืม ยายก็นั่งกินของยายอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละ เนาะ แฟนยายตาตัดไม่เช้า ทางเดิน เผ็ดมากเลย อืม กีวีช้ำหมดเลยเพื่อนๆ แล้วยายพาไปดู หนาวสองวัน ติดลบสององศา แต่บางอย่างก็อยู่ได้บางอย่างก็ช้ำ ใบเขาช้ำหมดเลยเนี่ยดอกไม้เนี่ย ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวพาเดินไปดูดอกไม้ แป๊บหนึ่ง ถ่ายถ่ายคลิปให้ดู เดี๋ยวมากินต่อเดี๋ยวได้เดี๋ยวก็ได้เวลาไลฟ์สดแล้ว ผึ้งมาเพียบเลย อากาศร้อนๆ แค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยว พักยกก่อนแล้วกินต่อ วันนี้พามาชมบรรยากาศเฉยๆ คิดถึงคิดถึงคิดถึง